มีคำถามถามท่านไคออน เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำชนิดที่ใช้พลังแม่เหล็ก ที่นอนหรือว่าเก้าอี้พลังแม่เหล็กบำบัด คำถามนะคะ ไคออนที่รัก ฉันเพิ่งได้รับเครื่องกรองน้ำพลังแม่เหล็กมาอันหนึ่ง ซึ่งมันใช้แท่งแม่เหล็กหลายๆแท่ง ช่วยในกระบวนการกรองน้ำด้วย โดยการติดแท่งแม่เหล็กไว้ที่ท่อน้ำของตัวเครื่อง เขาโฆษณาว่าระบบกรองน้ำระบบนี้จะไปสร้างน้ำที่เรียกว่าน้ำพาย หรือที่รู้จักกันในชื่ออีกหนึ่งชื่อว่าน้ำที่มีชีวิตขึ้นมาได้ หมายเหตุ น้ำไพคือน้ำที่นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นที่ชื่อดร.ยามาชิตะตั้งชื่อขึ้นมา เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นน้ำชนิดเดียวกันกับที่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตทุกๆชนิด เขาสร้างมันขึ้นมาโดยการเติมเกลือชนิดหนึ่งลงไปในน้ำประปาปริมาณเล็กน้อย ซึ่งมันก็จะมีคุณสมบัติในการกำจัดคลอรีนในน้ำออกไปได้อย่างรวดเร็ว และมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย และเขาค้นพบว่ามันมีประโยชน์ในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชให้เร็วขึ้นกว่าปกติได้ คำถามคือว่าฉันควรจะใช้เครื่องกรองน้ำชนิดนี้ด้วยความระมัดระวังไหม เพราะว่ามันมีการใช้ประโยชน์จากแม่เหล็กด้วย แล้วก็พวกที่นอนหรือว่าเก้าอี้พลังแม่เหล็กบำบัดล่ะ พวกมันเป็นยังไงบ้าง คำตอบ ฉันขอพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งว่าบนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณ การใช้ประโยชน์จากแท่งแม่เหล็กเพื่อเปลี่ยนแปลงสสารต่างๆ และเพื่อกระตุ้นการทำงานของเซลล์ในร่างกายนั้น เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นเอง พวกคุณเพิ่งจะเริ่มรู้ว่าพวกมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงและส่งผลกระทบต่อสสารต่างๆ และส่งผลกระทบต่อระบบชีวภาพต่างๆที่อยู่รอบๆตัวพวกคุณได้ แต่มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกคุณควรจะรู้เอาไว้ด้วยว่า เพราะถ้าปราศจากความรู้อย่างถ่องแท้ เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นี้แล้ว พวกคุณก็อาจจะไปเปลี่ยนแปลงหรือไปส่งสัญญาณให้ร่างกายเนื้อของตัวเองทำอะไรบางอย่างขึ้นมา อย่างที่พวกคุณไม่ต้องการก็ได้ ผู้ที่ผลิตเครื่องมือและอุปกรณ์เหล่านี้ขึ้นมา ซึ่งก็รวมหมายถึงอุปกรณ์ต่างๆที่พวกคุณใช้นั่งและใช้นอนที่ว่านี้ด้วย ล้วนมีความบริสุทธิ์ใจด้วยกันทั้งสิ้น แต่ความบริสุทธิ์ใจของพวกเขาก็ไม่ได้ทำให้พวกเขามีความรู้อย่างถ่องแท้ในทุกๆรายละเอียด ของผลกระทบจากพลังแม่เหล็กที่มีต่อเซลล์ในร่างกายของพวกคุณโดยอัตโนมัติหรอกนะ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเริ่มต้นของการพัฒนาของพวกคุณในด้านนี้แบบนี้ พวกคุณจึงรู้แต่เพียงว่าพลังงานแม่เหล็กสามารถกระตุ้นสิ่งต่างๆได้เท่านั้น แต่พวกคุณไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วมันกำลังทำอะไรเกิดขึ้นอยู่กันแน่ หรือว่ามี DNA ชั้นไหนบ้างที่กำลังได้รับผลกระทบอยู่ เพราะว่าพวกคุณจะรู้แต่เพียงว่าพวกมันดูเหมือนว่าจะสามารถกระตุ้นและช่วยให้สภาพการอะไรบางอย่างดีขึ้นมาได้เท่านั้นเอง และพวกคุณก็รู้แต่เพียงว่ามนุษย์โลกคนหนึ่งสามารถที่จะรับรู้ถึงการทำงานของมันได้จริงๆด้วยเท่านั้นเอง การกระตุ้นการทำงานของเซลล์ในร่างกายเป็นระยะเวลานานๆหลายชั่วโมงติดต่อกัน โดยการใช้แท่งแม่เหล็กแบบแพสซีฟนั้น ถือว่าเป็นวิธีการส่งข้อมูลข่าวสารไปให้กับเซลล์ในร่างกายของตัวเองที่หยาบแบบสุดๆ ซึ่งสักวันหนึ่งพวกคุณก็จะค้นพบว่าเซลล์เหล่านั้นจำเป็นจะต้องได้เห็นแรงพลังเหล่านี้แบบละเอียดประณีตมากเพียงใด เพื่อปรับจูนขั้นละเอียดให้แก่พวกมัน และเพื่อปลุกพวกมันให้ตื่นขึ้นมาสู่กิจกรรมการทำงานที่พิเศษอะไรบางอย่าง วิธีการปรับสมดุลและการปรับจูนให้กับเซลล์ในร่างกายโดยใช้พลังแม่เหล็ก เป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อนมากกระบวนการหนึ่งที่จำเป็นจะต้องอาศัยสนามแม่เหล็กที่ถูกออกแบบขึ้นมา ประเภท Active หลายๆสนามด้วย ไม่ใช่โดยการใช้พลังงานแม่เหล็กปริมาณมหาศาลจากขั้วแม่เหล็กที่สเปะสปะแบบนี้ เพราะว่าถ้าทำเช่นนี้แล้วก็เท่ากับว่า พวกคุณกำลังโยนคลื่นความถี่ต่ำๆบนแถบสเปกตรัมทั้งหมด ไปใส่ในเซลล์ในร่างกายเนื้อของพวกคุณเองอยู่ และด้วยวิธีการที่หยาบกระด้างอย่างมากดังว่านี้ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับการค้นพบพืชสมุนไพรต่างๆเป็นครั้งแรกนั่นแหละ ที่พวกคุณก็จะกินพวกมันเข้าไปทั้งหมดพร้อมๆกันเลย และในปริมาณมากๆด้วย เพราะคิดและหวังอยู่ว่า หนึ่งในพวกมันที่กินเข้าไปนั้นอาจจะสามารถช่วยพวกคุณได้ ดังนั้นพวกเราจึงจะอยากขอแนะนำว่า ขอให้พวกคุณเชื่อฟังและให้เกียรติแก่ระบบปรับสมดุลภายในของร่างกายเนื้อของตัวเองด้วย และถ้าพวกคุณรู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณว่า ระบบพลังแม่เหล็กที่พวกคุณกำลังใช้อยู่นั้น มันสามารถช่วยพวกคุณได้จริงๆแล้วก็จงใช้มันแค่ 50% ของเวลาทั้งหมดก็พอ เพราะว่าพลังแม่เหล็กเป็นอะไรที่ทรงพลังอำนาจอย่างมาก ดังนั้นการไปนั่งแช่อยู่ในสนามแม่เหล็กที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นประจำทุกวัน เสมือนหนึ่งว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วนั้น จึงถือว่าเป็นการกระทำที่โง่เขลาอย่างมาก ดังนั้นการพกแท่งแม่เหล็กหรือแร่ หิน เหล็กไหลที่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็ก หรืออุปกรณ์ใดๆก็ตาม ที่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กติดตัวติดต่ออยู่ตลอดเวลา จึงไม่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ อาจจะเป็นโทษด้วยซ้ำ ถ้าไม่ถอดมันออกบ้างเลย จากผู้แปลนะคะ ดังนั้นวิธีการใช้งานระบบพลังแม่เหล็กเหล่านี้ เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเนื้อของพวกคุณกลับเข้าสู่ความสมดุลใหม่อีกครั้งหนึ่งนั้น ก็คือการใช้เวลาเพียงแค่ 50% ของพวกคุณอยู่กับมันเท่านั้น แล้วจากนั้นก็จงปล่อยให้ร่างกายเนื้อของพวกคุณมีเวลาเพื่อฟื้นฟูตัวมันเอง หรือปรับสมดุลให้กับตัวมันเองตามความจำเป็นของมันบ้าง เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีที่พวกคุณได้ส่งสัญญาณที่ไม่ใช่สัญญาณบวกไปให้กับเซลล์ในร่างกายของตัวเองแล้วโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกมันก็จะได้มีเวลาเพื่อแก้ไขตัวเอง และเพื่อทำให้ตัวเองกลับเข้าสู่สมดุลใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ แต่ถ้าพวกคุณได้ส่งสัญญาณแห่งการบำบัดรักษาไปให้กับพวกมันแล้ว ร่างกายเนื้อของพวกคุณก็จะได้มีเวลาทำกิจกรรมที่มันได้รับคำสั่งมานั้นให้เสร็จสมบูรณ์ลงได้ และส่งเสริมให้มันดีขึ้นไปอีกต่อไป สำหรับคนที่จะพูดว่ามันช่วยได้จริงๆนะ เพราะว่าผมรู้สึกถึงมันได้ ฉันก็จะบอกว่า พวกยากระตุ้นทั้งหลายก็สามารถที่จะทำให้พวกคุณได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันนี้ได้เหมือนกัน เพราะว่าพวกคุณยังไม่เข้าใจเลยว่า พลังแม่เหล็กมีอานุภาพมากกว่าสารเคมีต่างๆมากมายยิ่งนัก จากท่านไคออนนะคะ ถือเป็นข้อความที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณผู้แปลและแอดมิน เพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่าน ขอขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีค่ะ